สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณอยู่หน้าปราสาทหินศรีขอรภูมิคำว่าสุรินทร์มาจากการสนธิคำสองคำคือสุระกับอินหมายถึงพระอินทร์ผู้เก่งกล้าสามารถ จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานใต้ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 450 กิโลเมตรมีพื้นที่ 8,124 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 5 ล้านไร่ การปกครองจังหวัดสุรินทร์แบ่งการปกครองออกเป็น 17 อำเภอ 158 ตำบล 2,128 หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่งเทศบาลเมือง 1 แห่ง เทศบาลตำบล 27 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 144 แห่ง ประชากรจังหวัดสุรินทร์มีประชากรประมาณ 1,400,000 คน มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตความเป็นอยู่เนื่องจากมีชนพื้นเมือง3กลุ่มหรือเรียกกันว่าสุรินทร์3เผ่า ได้แก่เขมร กุยและลาว อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนมาอย่างยาวนานนับหลายร้อยปี และมีอัตลักษณ์แตกต่างกันโดยเฉพาะชาวกุยเลี้ยงช้างและเป็นกลุ่มชนที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก รายได้และการประกอบอาชีพ โครงสร้างเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์มีการผลิตหลักคือการผลิตภาคการเกษตรมีสัดส่วนร้อยละ 23.0 และผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญได้แก่ข้าวมันสำปะหลังอ้อยและยางพาราผลผลิตด้านปศุสัตว์ที่สำคัญได้แก่ไก่เป็ดและโค และการผลิตนอกภาคการเกษตรอุตสาหกรรมและบริการมีสัดส่วนร้อยละ 77.0 โดยสาขาการผลิตที่สำคัญต่อโครงสร้างเศรษฐกิจของจังหวัด 3 อันดับแรกได้แก่สาขาการศึกษา สาขาการขายส่งและการขายปลีกรวมถึงสาขาการผลิต ในภาพรวมมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดหรือ GPP ปี 2561 จำนวน 75,891 ล้านบาทเป็นลำดับที่ 38 ของประเทศ และมูลค่าผลิตภัณฑ์จังหวัดต่อหัวหรือ GPP per capita จำนวน 70,556 บาทเป็นลำดับที่ 67 ของประเทศ สินค้าและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ จังหวัดสุรินทร์ได้รับการขนานนามว่าเมืองช้าง และรู้จักโดยทั่วไปว่าเป็นดินแดนแห่งปราสาทขอมโบราณ เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรม ประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เกิดการผสมผสานวิถีชีวิตที่หลากหลาย และแฝงไปด้วยเสน่ห์ เส้นทางสายคนกับช้าง นักท่องเที่ยวสามารถชมวิถีความเป็นอยู่ ความผูกพันระหว่างคนกับช้าง ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน และอาศัยอยู่ร่วมกันเสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว รวมทั้งสัมผัสกับประเพณีและวัฒนธรรมพื้นบ้านได้อย่างใกล้ชิด ได้แก่ ศูนย์คชศึกษาและโครงการโลกของช้าง หรือ Elephant World โฮมสเตย์พื้นบ้านที่บ้านตาทิศ และบ้านหนองบัว ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม และหมู่บ้านช้างที่บ้านขุนชายทอง อำเภอชุมพลบุรี เส้นทางสายปราสาทขอมโบราณ จังหวัดสุรินทร์มีปราสาทขอมโบราณเป็นจำนวนมาก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าตามคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ปัจจุบันปราสาทหลายแห่งได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากร และเปิดให้เข้าชมความสวยงามแล้ว เช่น กลุ่มปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควาย ปราสาทศรีขรภูมิ ปราสาทบ้านพลวง ปราสาทภูมิโปน ปราสาทยายเหงาเป็นต้น เส้นทางสายผ้าไหม จังหวัดสุรินทร์ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งผ้าไหม มีหมู่บ้านที่ทอผ้าไหมกว่า 1,446 หมู่บ้าน จากทั้งหมด 2,128 หมู่บ้าน ชาวบ้านนิยมนำเส้นไหมชั้นหนึ่งหรือไหมน้อย เพราะเป็นไหมเนื้อละเอียดมาใช้ในการทอ ไหมน้อยจะมีลักษณะเป็นผ้าไหมเส้นเล็ก เรียบ นิ่ม ทำให้เวลาสวมใส่จึงรู้สึกเย็นสบาย หมู่บ้านทอผ้าไหมที่สำคัญได้แก่ กลุ่มทอผ้ายกทอง จันโสมา บ้านท่าสว่าง ศูนย์เรียนรู้ไหมทองสเรน บ้านกระทม กลุ่มทอผ้าบ้านหม่อนไหมพัฒนา กลุ่มทอผ้าไหมบ้านสวายเป็นต้น เส้นทางสายเงินทอง จังหวัดสุรินทร์มีงานหัตถกรรมที่ลือชื่อ เรียกกันว่าประเกิม ซึ่งเป็นภาษาเขมรพื้นถิ่น ภาษาใกล้เคียงกับภาษาไทยกับคำว่าประคำ ใช้เรียกเม็ดเงินหรือเม็ดทองชนิดกลมที่นำมาร้อยเป็นเครื่องประดับ ประเกิมสุรินทร์เป็นรูปทรงกลมทำด้วยเงิน เช่นเดียวกับเครื่องเงินที่อื่นๆ แต่ที่พิเศษและแตกต่างก็คือ มีรูปแบบและลวดลายที่หลากหลาย โดยหมู่บ้านที่ทำประเกิมได้แก่ บ้านโชค และบ้านนาตัง อำเภอขวาวสินรินทร์ เส้นทางสายธรรมชาติ จังหวัดสุรินทร์อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ มีทิวทัศน์ที่สวยงาม และเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้กับนักท่องเที่ยว เช่น อ่างเก็บน้ำห้วยระไซตำบลสวาย อำเภอเมืองสุรินทร์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ วนอุทยานพนมสวาย ตำบลนาบัว อำเภอเมืองสุรินทร์ ซึ่งบรรพบุรุษเชื่อว่า วนอุทยานพนมสวายเป็นสถานที่แสวงบุญของชาวสุรินทร์ วัดเขาศาลา อตุลฐานจาโร ตำบลจรัส อำเภอบัวเชด เป็นวัดป่าที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง มีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นอ่างเก็บน้ำห้วยจรัสพัฒนา และเทือกเขาพนมดงรักได้อย่างสวยงาม ชื่นชมความงามได้อย่างเต็มตาถึง 360 องศา และยังมีจุดชมวิวผามะนาว อำเภอกาบเชิง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ด้วย เส้นทางสายเกษตรอินทรีย์ วิถีสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์มีหมู่บ้านที่ทำเกษตรอินทรีย์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเริ่มดำเนินนโยบายด้านเกษตรอินทรีย์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 และคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2544 ประกาศให้จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดนำร่องดำเนินงานด้านเกษตรอินทรีย์ ยกตัวอย่างเช่น บ้านทับไทย อำเภอปราสาท บ้านโนนงิ้ว ตำบลหนองสนิท อำเภอจอมพระ บ้านแบกจาน อำเภอสังขะ เป็นต้น นอกจากนี้มีโครงการในพระราชดำริของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณ นั่นคือโครงการเกษตรอาทิตยาธรหรือสแรอาทิตยา อยู่ที่ตำบลเทนมี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เป็นศูนย์การเรียนรู้และถ่ายทอดวิชาการทางการเกษตร เช่น โรงเรียนชาวนา และเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่สามารถรับแขกบ้านแขกเมืองได้อีกด้วย หลักคิดในการทำงานของนายสุวพงศ์ กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เพื่อให้การปฏิบัติงานขับเคลื่อนโครงการสำคัญ Flagship Project ของจังหวัดสุรินทร์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเกิดประโยชน์สุขแก่คนสุรินทร์จึงกำหนดเป้าหมายร่วมกันคือทำให้จังหวัดสุรินทร์มีความรุ่งเรือง รื่นรม ร่ำรวย ด้วยความรวดเร็ว ซึ่งหมายถึง รุ่งเรืองมีความรุ่งเรืองของจังหวัดทางด้านสังคม ความมั่นคงสามัคคีเป็นปึกแผ่น ความรุ่งเรืองด้านวัฒนธรรม ประเพณี อารยธรรม มรดกพื้นถิ่น รื่นรม มีความสะอาด ปลอดภัย ประชาชนมีรายได้ดี ชีวีเป็นสุข สนุกสนาน ร่ำรวย ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยน้ำใจ ปรารถนาดีต่อผู้อื่น มีจิตอาสา รวมทั้งมีรายได้เพิ่มขึ้น รวดเร็ว มีความรวดเร็วในการทำงาน การบริการ การแก้ปัญหา มีการทำงานร่วมกันตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว การดำเนินการแก้ไขปัญหาที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ ในห้วงที่ผ่านมา จังหวัดสุรินทร์ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม ได้ดำเนินการโครงการขุดดินแลกน้ำในแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขิน โครงการสระน้ำไร่นาประชารัฐสามัคคี เกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์ 4.0 โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตร รวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน ร่วมกันแก้ไขปัญหาความยากจนใน 6 มิติการส่งเสริมอาชีพ เช่น การปลูกพืชผักอินทรีย์ การเลี้ยงไหม การเลี้ยงโควากิว การเลี้ยงไก่พื้นเมือง การเลี้ยงสุกรเพื่อการส่งออกเป็นต้น การส่งเสริมการท่องเที่ยว เช่น พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ท่องเที่ยววิถีชุมชนเป็นต้น นอกจากนี้มีการส่งเสริมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกป่า การสร้างฝายชะลอน้ำ ส่งเสริมให้ครัวเรือนจัดการขยะที่ต้นทางตามหลัก 3Rs อย่างต่อเนื่อง และในด้านความมั่นคงปลอดภัย เช่น การตั้งจุดตรวจจุดสกัด การรณรงค์ด้านความปลอดภัยทางถนนเป็นต้น
อยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ครับ จะขอเรียนสั้นๆว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยถ้าไปแล้วจะรู้ ถ้าอยู่แล้วจะรัก เชิญมาสัมผัสเสน่ห์สุรินทร์ชาวสุรินทร์ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ